สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tid-Gunpla ฮะวันนี้เราจะมา รีวิวนะครับตัวนี้ เฉินหลงกันดั้มนะครับหรือว่าเชนลองนะฮะเชนลองกันดั้มนะครับ XXXG-01S นะครับเชนลงกันดั้มจากในซีรีส์ของ กันดั้มวิงนั่นเองนะครับก็ตัวนี้นะครับเป็น ตัวสุดท้ายในกลุ่มของตัวเอกนะครับที่ได้ออกมานะฮะ คือผมมีรีวิวเดซไซมีรีวิว Heavy Arm มีรีวิว Sandrock นะครับแล้วก็ตัวนี้เชิญลองนะฮะหรือว่าเชิญหลง แต่ตัววิงเนี่ยผมยังไม่เคยทำรีวิวที่เป็นแบบ high grade นะแต่ว่า real grade ก็มีทำรีวิวไปแล้วนะครับก็ เดี๋ยวคงจะต้องหา high grade วิงกันดั้มมารีวิวซะแล้วแหละนะครับ ก็สำหรับหน้ากล่องนะครับ ก็จะเป็นหน้ากล่องแบบนี้นี่ ของเชิญลงกันดั้ม ตัวของเชิญลงกันดั้มเนี่ย ผมต่อแบบ ตัดเส้นด้วยนะแต่ว่าสติกเกอร์เนี่ยจะไม่ได้ติดครบนะครับ สติกเกอร์ที่ติดอยู่ตรงช่วงไหล่ที่เป็นสติกเกอร์เขียวเนี่ยไม่ได้ติดนะครับ อ่ะนี่ก็คือสติกเกอร์เขียวนะครับที่ไม่ได้ติดไปซึ่งจริงๆอ่ะเขาควรเอามาให้4ชิ้นนะแต่ว่า ทาง Bandai เอามาให้2ชิ้นนะครับไว้ติดแค่ด้านหน้าเท่านั้นนะครับด้านหลังเขาไม่ได้เอามาเผื่อ ตัว part นะครับก็จะมีเพิ่ม ตัวมือเนี่ยมี3คู่นะครับก็คือมือกำมือแบแล้วก็มืองุ้มลงแบบถือ part อาวุธนะฮะ แต่ตัว part นะครับที่มันจะต้องมีเพิ่มก็จะเป็นในส่วนของ ที่มันจะต้องเอามาต่อกับ ตัวแขนนะครับด้านขวานะครับ ที่จะต้อง ยื่นออกไปนะครับในการ ใช้เป็นหัวมังกรนะครับจะมีอยู่2ท่อนนะครับอันนี้ ก็เดี๋ยวจะใส่ให้ดูแล้วกันนะมีอยู่2ชิ้นอันนี้นะครับ แล้วก็ ทั้งหมดมันจะเป็นตามนี้นะครับ part ที่มีที่ตัวก็จะเป็นโล่แล้วก็ ในส่วนของทวนนะครับแล้วก็จะมี part ชิ้นใสสีเขียวอยู่ตรงนี้นั่นเอง มาเดี๋ยวเรามาดูนะฮะ จุดขยับนะครับของตัวเชินลงหรือว่าเฉินหลงกันดั้มกันเลยดีกว่าไป ก่อนอื่นต้องขอบอกเลยว่า ขาข้างขวานะครับของตัวหุ่นเนี่ย ค่อนข้างจะหลวมนะครับแต่ว่าผมแก้ไขโดยการใช้น้ำยาทาเล็บทาไปแล้วนะครับมันก็เลยยืนได้จริงๆอ่ะ มันจะยืนแล้วมันจะค่อยๆแหกขาออกไปเรื่อยๆนะครับลองนึกภาพออกมันจะแหกมาประมาณนี้ นะครับแล้วมันก็จะยืนไม่ได้เลยแต่ว่า ก็ต้องใช้น้ำยาแก้หลวม น้ำยาล้างเล็บดิน้ำยาเคลือบเล็บนะทาลงไปอ่ะ หุ่นปกตินะครับก็จะถืออาวุธนะครับตามนี้นะครับก็จะมีในส่วนของโล่ แล้วก็ทวนนะครับแบบนี้นะ ขอถอดออกก่อน ตัวมือเนี่ยก็ค่อนข้างจะหลวมนะครับเนี่ยไม่ทันไรก็อาจจะหลุดแล้วนะครับ ตรงนี้ค่อนข้างหลวมอ้าว หลุดแล้วหลุดแล้วนะฮะ ประกบติดคืนเรียบร้อยนะครับโดยที่ด้านหลังนะฮะ ก็เราสามารถเก็บตัวด้ามของทวนได้นะครับที่ด้านหลังของแบ็คแพ็คแบบนี้นั่นเองนะครับมา ขานี่ก็เริ่มจะหลวมกลับมาหลวมอีกทีหนึ่งแล้วนะ ในเรื่องของจุดขยับนะครับของหัวนะฮะก็ ก้มขึ้นก้มลงนะครับบิดได้ไปมาตามนี้นะครับตัวแขนนะครับสามารถเอี้ยวหน้าเอี้ยวหลังได้นะครับยกขึ้นยกลงนะครับแล้วก็เป็นบอลจอยที่หมุนได้รอบเลยนะครับ ตัวของ ไหล่ทั้งสองข้างแล้วก็แขนทั้งสองข้างนั้นของหุ่นตัวนี้จะไม่เหมือนกันนะครับซึ่งตามที่ได้บอกไปก็คือแขนของข้างขวาเนี่ยมันจะสามารถยืดออกมาได้นะครับเป็นลักษณะของหัวแล้วก็ลำตัวของมังกรนั่นเองนะฮะ ในเรื่องของจุดขยับของแขนนะครับก็จะเป็นข้อศอกนะครับมันจะพับชิดติดดีไซน์นะครับตามนี้ ทำมือหลุดอีกแล้วนะฮะ อย่างที่บอกนะครับตัวนี้มือค่อนข้างหลุดง่ายนะฮะ เพื่อที่จะให้เห็นจุดขยับมากขึ้นเดี๋ยวขอถอดโล่ออกไปก่อนนะฮะรายละเอียดของโล่นะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับก็คือตัดเส้นเรียบร้อยนะครับทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับของตัวชิ้นโล่นะ แล้วก็ตัวหน้าอกของตัวหุ่นนี่สวยนะนี่ แล้วก็กระโปรงเนี่ยกระโปรงหน้าเนี่ยผม ตัดออกมานะครับ ทำให้มันขยับแยกออกจากกันนะฮะ สามารถขยับได้เลือกได้เลยว่าจะขยับซ้ายหรือขวานะฮะ กระโปรงข้างขยับได้นะครับ นี่ แล้วก็โยกได้ไปมานะฮะ ในส่วนของขานะครับอย่างที่บอกว่า ขาข้างขวาเนี่ยค่อนข้างจะหลวมนะฮะฉะนั้นในเรื่องของการเตะไปมาเงี้ยมันอาจจะมีทิ้งตัวลงมานิดหน่อยนะฮะ จุดขยับของขานะครับพับชิดนะครับตามนี้ นี่พับชิดนะครับตามนี้นะครับในส่วนของข้อเท้านะครับก็ขยับได้ไปมานะครับกระบังเท้าขยับได้นะครับมีบอลจอยนะฮะ แล้วก็ต้นขาด้านบนนะครับบิดได้ไปมานะครับตามดีไซน์นะฮะนี่ แล้วก็ในเรื่องของ อกเอวนะครับ ก็สามารถขยับนี่ขยับได้นะฮะ แล้วก็บิดตรงเนี้ยจริงๆบิดได้ 360 องศาเลยนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นแกนเสียบติดกับบอลจอยที่อยู่ด้านในนะครับ ด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นตัวไอพ่นแต่ว่าไอพ่นเนี่ยขยับไม่ได้นะ ในส่วนของไอพ่นขยับไม่ได้นะครับ ต่อมาเนี่ยเป็นลูกเล่นนะครับของการ โชว์แขนดีกว่านะฮะ ก่อนอื่นที่มันจะหลวมเพราะว่าเราต้องถอดมือเนี้ย ออกบ่อยๆ ในการจะเปลี่ยนโชว์แขนนะฮะ ก็นี่ เห็นกันไหม รีวิวแบบนี้นี่ผมว่ามันมีข้อเสียนะ คือแบบ เราจะเห็นแค่เราคนเดียวนะ เพื่อนๆอาจจะมองไม่เห็นนะฮะ แต่จะพยายามหามุมกล้องที่มัน มองเห็นกันทั้งหมดนะ ดึงมันลงมานะฮะ นี่ ก็จะได้ตามนี้ก่อนนะครับ แต่ทีนี้อย่างที่บอกเราต้องใช้จอยอีก2ตัวนะครับ ในการใส่เพิ่มลงไป ก็คือต้องบิดแขนนะครับ มันจะมีตัวล็อก มันจะเป็นตัวล็อก มันจะเป็นเหมือนสลักนะฮะ ไม่รู้จะเห็นไหมในกล้อง มันจะเป็นสลักอยู่นะฮะ เห็นไหม มันจะมีสลักอยู่ ก็คือเราต้องบิดแขนออกก่อนเนาะ เพื่อที่จะเอาสลักออก นี่ อย่างนี้ แล้วเราก็ ติดสลัก ซึ่งมันจะมีแกนแบบหมายเหมือนแบบเครื่องหมายบวกอย่างเงี้ย เราก็ดูมุมนะฮะ พอใส่ไปเสร็จนะครับ เราก็บิดสลักนะฮะ นี่ ข้างนี้เหมือนกันนะครับ หมุนก่อนแล้วก็ดึงสลักออกนะครับ แล้วก็ ติด ลงไปแล้วก็บิดสลักนะครับ ทำอย่างนี้เหมือนกันนะฮะ ใส่ลงไปแล้วก็บิดสลัก ตรงนี้หัวมังกรนะฮะ เราพลิกมันออกมานะครับ แล้วก็พลิกตรงนี้ นี่ ก็จะเป็นเหมือนหัวมังกรอย่างนี้ละ ทีนี้เดี๋ยวเราเอามาติดที่แขน นี่ แล้วก็พลิกสลัก ทีนี้ในเรื่องของ post action นะฮะ ก็ ค่อนข้างจะอิสระนะครับ ในเรื่องของ post action อะไรต่างๆ อะไรประมาณนี้แบบคร่าวๆนะฮะ นี่ เห็นไหม นี่ ค่อนข้างจะทุลักทุเลนะสำหรับการรีวิวอะไรแบบนี้ ในการบิดแขนนะครับเราก็จะสามารถบิดได้หมดแบบ360องศานะครับซึ่งจะมีข้อต่อทั้งหมด ตรงนี้นะครับ1 2 3 4 5 6 7 จุดนะฮะ มีอยู่ทั้งหมด7จุดในการที่เราจะแบบ ขยับแขนได้ไปมา ตามแต่จินตนาการหรือว่าตามแต่ action นะครับที่เราต้องการจะขยับหุ่นตัวนี้นั่นเองนะฮะ ผมว่าโดยรวมนะครับตัวนี้มันราคา500กว่าบาทนะฮะก็ถือว่า เป็นราคาที่ค่อนข้างจะโอเคนะครับแล้วก็ ตัวนี้มันคือตัวที่ ใหม่ล่าสุดของวิงเลยดีกว่าอะ ในซีรีส์ของตัววิงนะครับ แล้วก็มันจะมีโครงบางส่วนเท่านั้นแหละที่จะมาจากทางตัวเก่านอกนั้นแผงมาจากตัวใหม่ทั้งหมดก็คือของตัวเชิญลองหรือว่าเฉินหลงตัวนี้เองทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็อย่างที่บอกไปนะครับตัวนี้ ต่อดิบตัดเส้นติดสติกเกอร์นะครับแต่ว่ายังไม่ได้พ่นเคลียร์ใดๆนะ ก็ความสวยงามก็ออกมาประมาณนี้ลูกเล่นก็ตามนี้นะครับซึ่งเดี๋ยวช่วงท้ายก็จะมี post action อะไรให้ได้ดูกันอีกนะครับ สำหรับตัวนี้เชิญลองกันดั้มก็ขอฝากรีวิวนี้กันไว้ด้วยนะครับสำหรับการรีวิวแบบนี้ ชอบไม่ชอบอย่างไรบอกกันให้ทราบด้วยแล้วกันนะครับ การที่แบบรีวิวเห็นทั้งหุ่นแล้วก็เห็นทั้งหน้าตัวผมอะไรแบบนี้นะฮะแต่ว่าโดยส่วนตัวนะโดยส่วนตัวยังไม่ชินเท่าไหร่นะครับ เกี่ยวกับการที่ต้องมานั่งบิดอะไรไปมา <laughs> อาจจะดูเงอะๆงะๆขออภัยนะเหมือนมือใหม่เลยนะครับ ก็สรุปคร่าวๆอีกทีนะครับเชิญลงกันดั้มอยู่ที่ราคา500 ถึง 540 บาทนะครับของออกมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็ที่ผมมาตัวเนี้ยเป็นล็อตลีนะครับเป็นการขายครั้งที่2นะครับ ก็ได้เอามารีวิวกันให้ดูสักทีนะฮะ ตัวนี้อาจจะมีติดสติกเกอร์อะไรเพิ่มเติมนะครับยังไม่จบสักทีเดียวนะครับ ถ้าทำอะไรเพิ่มเติมก็เดี๋ยวน่าจะทำให้ดูในคลิปของ คลิปสั้นนะครับของทาง YouTube ไปนะครับ ก็ขอฝากไปด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาดูนะฮะและยังไม่เคยกดติดตามอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับกดไลค์ให้ด้วยนะครับกดแชร์กดคอมเมนต์ทำให้ครบทุกอย่างเลยนะครับแล้วก็เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเพราะว่าผมจะมีคลิปมาให้ดูในเกือบทุกๆวันเลยนะฮะสำหรับคลิปนี้ผิดพลาดประการใดในเรื่องของเนื้อหาหรือว่าข้อมูลไม่ครบถ้วนอย่างไรต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับผมไปแล้วบ๊ายบาย